กาโตะน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว
ช่วง รักจริงเหรอ
พอก่อนไหมเนี่ยเหนื่อยจะตายแล้วเนี่ย
เหนื่อยอะไรพี่โมเป็นเมียจะได้สุขภาพแข็งแรงไงเอากันอีกแล้วแล้ว
โอ้ โอ้ เอมี่พอแล้วพอแล้วเอมี่แข็งแรงแต่ฉันเนี่ยสิจะตายอ่ะโอ้ยไม่ได้เรื่องเลยเอางี้เดี๋ยวมาแป๊บนึงรอก่อนรอก่อนขอไป
เออ อ่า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 
เทเลน อ่ะ ชื่นใจใช่ไหม
โอ้โหสดชื่นมากเลยอ่ะพี่โม
แต่ว่าตอนนี้เราพักเรื่องกินไว้ก่อนดีกว่าไหมเพราะตอนนี้เอมี่เราถึงเวลาแล้วค่ะที่จะเอาไมค์ไปถามเพื่อนๆว่า
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเพื่อนๆทำของแทนใจให้คนพิเศษได้หนึ่งอย่างเนี่ยเพื่อนๆอ่ะอยากทำอะไร
ใช่แล้วค่ะและเราไม่ได้แค่ถามอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเราจะท้าเพื่อนๆด้วยค่ะว่ากล้าทำหรือไม่
ใช่แล้ว และถ้าเพื่อนๆบอกว่ากล้านะคะเราเนี่ยก็จะทำที่นี่เลย
ใช่แล้วเอมี่ไปลุยกันเลยดีกว่าไหม
ไปเลยกับพี่โม
สามสี่แยก สวัสดีค่ะ อันยอง เอ๊ะทำไมหน้าคุ้นๆเออทำไมเหมือน
นั่นน่ะสิ
โอ้พี่โมจำไม่ได้เหรอเนี่ยเอ้ยคนสวยที่สุดในโลกที่ใครเห็นก็จะต้อง
เรารู้จักกันแบบ
หันหลังมาแบบนี้เล
เฮ้ยผิดผิด
เออหนู
ย
คนผิดคนมั้ง
หนูใครเคยบอกหนูไว้อะลูก
เออเฮ้ยหรือเราผิดคนมั้งไปไหม
เออไปป่ะ
เฮ้ยถูกแล้ว
อ่าอ่าไหนไหนเจอเอยแล้วงั้นถามเลยดีกว่าว่าถ้าอยากทำของพิเศษอะให้ของพิเศษหนึ่งอย่างเป็นของ ดี ไอ วาย เอออยากจะทำอะไร
อยากจะทำ กล่องละกันแบบไว้เก็บความทรงจำอะไรอย่างนี้เวลาอนาคตเราคิดถึงวันเก่าๆจะได้เปิดมาดูแบบโอ๊ยน่ารัก
เอามาเปิด เป็นคนโลกสวยเหมือนเดิม
อย่าลืมใส่พี่เข้าไปในนั้นด้วยได้ปะ
ได้แน่นอน
โอ้ยน่ารักอ่ะ
นี่ฉันว่าใส่ไม่พอละกล่องแตก
เอ้ย
ต้องทำแบบกล่องแบบใส่บิ๊กๆอะไรอย่างงี้
อ่ะอ่ะอ่ะพอแล้วเอาเป็นว่าเราไปทำกันเลยดีกว่าไหม
อ่าอ่าอ่า อ่าได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ
โอเค
โอเค งั้นเราไป
เริ่มกันเล ย
พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วนั้นเราก็ลงมือทำกันเลย
เย
ขั้นต้อนแรกค่ะ เรานะคะจะต้องเปิดกล่องค่ะ
ค่ะ
อ่านี่เอ้ยเปิดแล้วใช่ไหมปึ๊บเราก็จะตัดเจ้า โอเอซิส เนี่ย
ค่ะ
ให้มันพอดีกับกล่อง แต่เราว่ามันใหญ่ไปต้องทำให้มันบางกว่านี้อีกหน่อยนึงเออมา
เยี่ยม
ขั้นตอนต่อไปค่ะ จะมาตกแต่งดอกไม้
อ่า
เอ อ
อยากใส่อะไรลงไปบ้าง
ใส่ใส่หัวใจ
อื
อุ้ยใส่ความรัก
ม
อุ้ย คิดถึง
อ่ะปัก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 ไปเถอะ
เย
แค่นั้น้
ตกแต่งดอกไม้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ อ่ะแล้วเราจะยังไงต่อดีอ่ะเอ้ย
ใช่เอาไงต่อ
ติดสติกเกอร์ดีกว่า
อ่า
อ่ะ ได้เลยมา เราจะต้องมาทำการ เขียนก่อนค่ะว่าอนาคตเราอยากเป็นอะไรอ่ะอันนี้ให้เออเป็นคนเขียน
อ่า
เขียนเสร็จแล้ว
เขียนเสร็จแล้ว
อ่า
อ่ะงั้นเอามาปิดเลยไม่ดูไม่ดูอ่ะปิดเลยปิดเลย เป็นยังไงบ้างคะเอ่ยวันนี้ได้ทำของรักแทนใจค่ะ
ก็รู้สึกดีมากค่ะ ที่จะได้ทำของอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆทุกค
อ่าเป็นของความทรงจำของพวกเราอ่ะเนาะเออ
น ใช่เป็นกล่องความทรงจำของพวกเรา
อ่าและถามเอยก่อนดีกว่าว่าได้กลับมารายการครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ยังเหมือนเดิมนะอบอุ่นเหมือนเดิม คิดถึงด้วยคิดถึงมากขึ้นด้วย
นี่แต่จะบอกว่าตอนนี้เอยจะต้องฝากถึงคนที่ติดตามเอยอยู่หน่อย
ขอบคุณนะคะที่ติดตามเอยและพวกเรา Strawberry Krubcake ก็ต้องติดตามผลงานของพวกเราต่อไป
ในอนาคตว่ามันจะมีอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง
ก็ไม่เป็นไรเนาะถึงรายการจะจบแต่ยังไงพวกเราก็ต้องอยู่ในใจทุกคนอยู่แล้วถูกไหม
ถูกค่ะ
เอ
อ่า
อแต่จะบอกว่าเอยมาใช่ไหมคะเป็นแขกรับเชิญเราเราไม่ให้กลับตัวเปล่าแน่นอนค่ะ
อ่า ใช่แล้วพี่โม
เพราะว่า เรามีกิฟต์เซ็ตน้ำผลไม้กาโตะคู่คู่น้องใหม่จากกาโตะมามอบให้เอยไปกินกับคนพิเศษด้วยนี่เลย
โอ้ ย อ่ะแต่ยังไม่หมดนะพี่โมนี่เลยเพราะว่าเรายังมีเสื้อน่ารักน่ารักไปให้ด้ว
ค่ะ
เออ
ยอ่าเย้